ครับ สวัสดีครับ
ตลาดหุ้นในไทยในช่วงท้ายตลาดวันศุกร์นี้อาการจะดีไหมคะ
ก็ดูซึมๆลงมานะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้หลุดโลของเมื่อเช้านะครับที่
อืม ค่ะค่ะ
1440 นะครับก็ยังคงเป็นแนวรับที่แข็งแกร่ง
อืมค่ะ
มองที่ทางตลาดโดยรวมอาจจะมีนักลงทุนที่ค่อนข้างกังวลนะครับกับการรายงาน GDP ของไทยนะครับ
ค่ะ
วันจันทร์นะครับ
ค่ะ
ที่จะออกมาเนี่ยนะครับ ตัวเลขอาจจะมาค่อนข้างต่ำก็เลยอาจจะมีการลดความเสี่ยงลงมาบ้างนะครับ
ค่ะ
ก็เลยภาพตลาดในช่วงบ่ายก็แกว่งตัวในกรอบแคบนะครับ
ค่ะค่ะแล้วทรูยืนอยู่เป็นยังไงบ้างหุ้นตัวนี้นะคะ
ครับ หุ้นทรูเหรอครับ
ค่ะ
ก็ ที่มีโมเมนตัมบวกเข้ามาต่อเนื่องนะครับหลักๆก็คงเก็งเรื่องของ
อืม
infra fund นั่นแหละนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็เล่นต่อได้ไหมคะ9.5 บาท
ก็ได้ครับ จริงๆก็มองแนวต้านไปที่ 9.6 นะครับโมเมนตัมของทรูค่อนข้างเป็นตัวที่แข็งกว่าตลาดนะครับ
ค่ะ
ส่วนแนวรับนะครับ
อืม
มันไม่ควรจะย่อลงมาหลุด 8.75 ครับ
ไม่ควรหลุดนะฮะ
ครับผมครับ ถ้าหลุด 8.75 แนะนำให้
8.7
stop loss ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับ
หลุดก็ stop loss ไปเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะแล้วสัปดาห์นี้คุณกรภัทรแนะนำตามหุ้นตัวไหนคะ
จริงๆก็ยังแนะนำตัว STPI นะครับ ยังเป็นภาพทยอยสะสมต่อเนื่องได้นะครับ เนื่องจากว่ามองว่าเป็นหุ้นที่แนวโน้มกำไรเติบโตอย่างมั่นคงนะครับ ราคา 20 ถึง 20.3 ยังเป็นกรอบในการทยอยสะสมได้สำหรับตัว STPI นะครับ รอบนี้ก็จะไปได้ประมาณสัก 22 บาทนะครับ ที่มองไว้
ค่ะ
ครับผม
ตัว STPI ที่แนะนำในรอบนี้เพราะอะไรนะฮะ
ก็คือตอนแรกก็มองเรื่องของ earning ไตรมาส 2ออกมาเด่นนะครับ แล้วก็ออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดไว้ 8% นะครับ ก็ค่อนข้างดี
ค่ะ
แล้วก็โมเมนตัมของครึ่งหลังเนี่ย ฐานกำไรยังเป็นภาพการเติบโตต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีการลุ้นในการเก็งงานประมูลรอบใหม่นะครับ ในช่วงครึ่งหลังด้วยนะครับ ก็เป็นภาพของการทยอยสะสมไปนะครับสำหรับ STPI
อ๋อ STPI นะฮะสะสมไปนะฮะของคุณกรภัทร
ครับผม ครับผม
แล้วในส่วนของฟิวเจอร์ล่ะคะคุณกรภัทรค่ะเอาหมดเลย
ตลาดฟิวเจอร์นะครับ ก็ยังคงอยู่ในกรอบนะครับ จริงๆให้น้ำหนักใน การเข้าเปิด trading long นะครับ
ค่ะ
คือมองว่าตัวฟิวเจอร์เองเนี่ยไม่น่าจะย่อหลุด 970 นะครับ จุด stop loss อาจอยู่ที่ประมาณ 963 นะครับ ตัวนี้ยังเป็นส่วน
963 นะฮะ
ครับผม ส่วนกรอบบนในการทำกำไรนะครับ ก็มองไปที่ 980 นะครับ กับที่ 992 นะครับเป็นกรอบบน
992นะฮะ
ครับผม
ก็มองว่าตลาดน่าจะขึ้นต่อนะฮะในมุมของคุณกรภัทร
ครับก็คิดว่าถ้าเกิดย่อเนี่ย วันสุดท้ายอาจจะเป็นย่อวันจันทร์นะครับ มองว่ามีโอกาสฟื้นอยู่นะครับ
ถ้ายอดวันจันทร์นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับผม
ค่ะนั่นก็เป็นรายละเอียดของตัวทางด้านฟิวเจอร์ในของโนมูระมองกันอยู่นะฮะ ส่วนทางด้านทองคำล่ะคะ
ทองคำก็สัปดาห์ก่อนก็ผิดความคาดหมายเรานะครับ ทองมันขึ้นนะครับ
ค่ะค่ะ
มาก็จริงๆแล้ว ระยะสั้นเนี่ยเรามองว่า อาจจะดูในกรอบ trading ไปก่อนนะครับ
ค่ะ
คิดว่า อาจจะขึ้นมาที่ประมาณแนวต้าน 275 นะครับ ทองคำส่วนแนวรับอาจอยู่ที่ประมาณ 1350 นะครับ
ค่ะ
1375 1350 นะครับ เป็นกรอบที่ดู trading ไปก่อนนะครับสำหรับทองคำ
trading ไปก่อนนะฮะ
ครับผม
รับในบริเวณสั้นๆ20เหรียญเนี่ยนะฮะ
ครับผม
กรอบนี้นะฮะค่ะก็ตลาดก็สบายใจไหมฮะสำหรับเรื่องราวนะช่วงสัปดาห์ต่อจากนี้ฮะ
จริงๆก็มองว่าตลาดน่าจะค่อยๆฟื้นนะครับแต่ว่าก็รอเรื่องของตัวเลข
ค่ะ
GDP แหละนะครับถ้าออกมาอยู่ที่ระดับประมาณ
อืม
3.5 บวกลบไม่เยอะนะครับ
ค่ะ
อินไลน์ที่ทางแบงก์ชาติคาดการไว้เนี่ย ก็ตลาดก็น่าจะมีภาพของการค่อยๆฟื้นตัวในช่วงถัดไปได้นะครับ
อืม ค่ะ
ครับผม
อืมค่ะ
ครับ
ก็ตามกันไปเสาร์อาทิตย์ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดใจอะไรเกิดขึ้นนะคะ
ครับคิดว่าตอนนี้โมเมนตัมไม่น่าจะมีอะไรนะครับ
อืมได้ค่ะคุณกรภัทรขอบคุณมากนะคะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ